Top Hashtag พระมหาไพรวัลย์ ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นที่เรียบร้อยสำหรับแฮชแท็กพระมหาไพรวัลย์ จากที่ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับญาติโยม ซึ่งก็มีหลายคนเข้าไปพิมพ์คำถามไว้มากมาย ทั้งมีสาระและไม่มีสาระ แต่พระมหาไพรวัลย์ก็ยังตอบเท่าที่ตอบได้ เดี๋ยวเรามารับชมความฮาความสนุกสนานของท่านกันครับ
แถลงข่าวนะมันมีอยู่คนคนหนึ่งนะฮะ มันมีโยมคนหนึ่งมาคอมเมนต์ ในไลฟ์สดตมานะ <laughs> เดี๋ยวขอมันมีกุลสตรีคนหนึ่งนะ มาคอมเมนต์แกบอกว่า เมื่อคืนก็ใส่ชุดนี้ <laughs> หลวงพี่อาบน้ำหรือยังนะ <laughs> ที่บ้านโยมไม่มีเครื่องซักผ้าเหรอฮะ นะทุกวันนี้มันมีนวัตกรรมอันหนึ่งที่เรียกว่าเครื่องซักผ้า นะเราสามารถซักผ้าได้ปั่นแห้งได้ตากได้และใส่ได้นะ ภายใน1วันนะ <laughs> นะอันนั้นก็ขอ ชี้แจงให้ทราบว่า ซักแล้วซักจีวรแล้วก็ใส่ชุดเดิม นะฮะชุดกินชุดเที่ยวอยู่ในชุดเดียวกัน <laughs> ชุดกินชุดเที่ยวอยู่ในชุดเดียวกัน เรื่องอะไรทำไมอาตมาต้องใช้ชีวิตให้ยุ่งยากแบบโยมใส่ชุดเดียวนะฮะงานแต่งงานตายไปได้แต่ไปได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนสีนะฮะสีส้มสีเดียวไปได้หมดชี้แจงให้ทราบไม่ต้องมาบูลลี่จีวรอาตมานะฮะ บูลลี่ให้ตายก็ไม่เจ็บ <laughs> มีคนคอมเมนต์วันนี้บอกว่า ให้มัดผมจะโอนให้ 1,500 <laughs> มันมีคอมเมนต์หนึ่งนะฮะมัน บอกว่าให้ตมามัดผม <laughs> แล้วมัน จะโอนให้ 1,500 ตมาก็เลยคอมเมนต์กลับว่ามาก็เลยบอกมันไปว่า อย่าติดนิสัยใช้เงินซื้อทุกอย่างจนเคยตัวนะฮะ <laughs> ขอบคุณสำหรับเงินที่จะโอนให้ นะฮะ แต่เก็บ <laughs> ไว้ใช้เองดีกว่านะ <laughs> วันนี้คนก็ผิดหวังกันไปเยอะนะก็จะให้ธรรมะนิดหน่อยนะความผิดหวังความพยายาม นะ พยายามไม่ถูกที่ <laughs> พยายามไม่ถูกที่ของบางอย่างเนี่ย มันไม่ใช่ที่ที่โยมจะต้องไปพยายามก็อย่าไปพยายามนะฮะอย่าไปพยายามทำอะไรที่มันไม่มีจุดหมายรออยู่ <laughs> อย่าไปอยากถูกหวย <laughs> อย่าไปอยากถูกหวยอย่าคิดว่าจะเป็นเศรษฐีเพราะการถูกหวยนะ เอาอะไรมาถูกน้อง เอาอะไรมาถูกสภาพนะ <laughs> 2ตัวยังซื้อไม่ถูก79ยังซื้อไม่ถูก นะฮะจากแต่ก่อนเนี่ยรู้สึกเศร้าใจมากเลยนะฮะแต่ก่อนเพจตมามันเป็นเพจธรรมะนะแต่ก่อนเป็นเพจธรรมะ โพสต์ธรรมะธรรมโมนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นที่ศูนย์รวมคนบาปไปแล้วนะ <laughs> ธรรมะก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันเอ้าก็ต้องปล่อยมันไปตามสภาพนะฮะเมื่อคนบาปอยากมารวมตัวกันเนี่ย <laughs> มันก็เป็นหน้าที่ของอาตมานะฮะเพราะอาตมามีหน้าที่ต้องโปรด <laughs> ไม่ว่าคนดีคนบาป <laughs> ก็ต้องโปรด นะฮะมีคนบอกว่า <coughs> หลวงพี่ เอาเวลาที่ไหนไปทำวัดสวดมนต์ถามก่อนพระที่ไหนสวดมนต์24 ชั่วโมง <laughs> ถามก่อนพระวัดไหนสวดมนต์24 ชั่วโมงโยมจะบ้าเหรอ <laughs> โยมประสาทเหรอ โยมประสาทหรือเปล่า นะสวดมนต์ก็สวด แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าสวดทั้งวันจะให้ไปสวดทั้งมนต์เอะอะก็ไล่ไปสวดมนต์ถามก่อน <laughs> ไอคนที่ไล่มันเคยสวดหรือเปล่า <laughs> โยมวีวีบอกว่าถ้าหลวงพี่ไม่เป็นพระหลวงพี่จะเป็นอะไร <laughs> ไม่เคยคิดนะฮะ วันนี้รู้สึกว่าแต่ว่ามันเป็นอาชีพที่ไม่เคยคิดนะ ตอนเด็กไม่เคยคิดเลยนะมันไม่มีใครหรอกตอนเด็กเวลาครูถามว่าไพวันโตขึ้นอยากเป็นอะไร <laughs> มั่นใจว่าตอนนั้นไม่ได้ตอบครูว่าโตขึ้นอยากเป็นพระนะ <laughs> ไปมีคนบอกว่าผีไม่หลอกครับแต่ผู้ชายหลอกอันนั้นไม่เรียกหลอกนะนั่นเรียกว่าความสมยอม <laughs> ผู้ชายหลอกไม่มีอยู่จริงนะฮะคำว่าผู้ชายหลอกไม่มีอยู่จริงนะอันนั้นคือความสมยอมโยมไปสมยอมเองเขาถึงหลอกโยมได้ถ้าโยมไม่สมยอมเขาจะหลอกโยมยังไงเอ้า <laughs> ไม่ใช่อายุ25ควรจะมีเนื้อคู่ได้ยัง <laughs> อายุ20ควรจะต้องมีเนื้อคู่ได้ยังไงได้หรือยังแล้วมันก็บอกแล้วมันก็มีคนไปคอมเมนต์บอกว่าอย่าเพิ่งคิดจะมีเนื้อคู่เลย มีชีวิตให้รอดก่อน <laughs> เอาอะไรมามีเนื้อคู่สภาพ <laughs> ไม่ติดโควิดตายก็บุญเท่าไหร่แล้วฮะ <laughs> โยมพี่อัครรัตน์บอกว่าระฆังที่ดังต้องมีคนตีนะแต่ระฆังที่มีอย่าเอาไปขาย ระฆังที่มีอย่าเอาไปขาย นะฮะขายระฆังวัดแล้วหนึ่ง นะไม่สนับสนุนให้ยืมเงินอย่าไม่อยากเสียเพื่อนอย่าให้เพื่อนยืมเงินขอก็คือขอเลย ขอไม่มีขออย่าบอกว่าเดี๋ยวใช้ <laughs> คำว่าเดี๋ยวใช้ไม่มีอยู่จริงนะคำว่าพรุ่งนี้คืนไม่มีอยู่จริง นะ กรรมของคนที่โกงเงินคืออะไรคะ คนโกงเงินมันมีกรรมด้วยเหรอ ไอคนที่ถูกโกงสิมันมีกรรม นะ ไอคนที่โกงมันไม่มีกรรมแต่ไอคนที่มันถูกโกงนั่นแหละมันมีกรรม คำถามแต่ละสวดมนต์ขนาดนี้เอาอะไรมาทำผิด <laughs> มันคนละเรื่องกัน สวด พระที่นั่งกินหมูกระทะก็สวดมนต์กันทุกรูปนะ <laughs> อดีตพระอานนท์ก็สวดมนต์ทุกวันนะ เดี๋ยวก่อนสภาพ
นะถ้าคุณอยากได้ผู้ชายอ่ะชีวิตคู่อ่ะในชีวิตคู่อ่ะ ถ้าคุณอยากได้แฟนผู้ชายที่นิสัยดีน่ารักเชื่อฟังคำสั่งนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้อยากได้สามีแต่คุณอยากได้หมา
แล้วรู้สึกขี้เกียจขึ้นค่ะหลวงพี่มีวิธีปลุกพลังในตัวเองไม่ปลุกค่ะ เป็นคนไม่ปลุกอะไรในตัวเองทั้งนั้นไม่ปลุกขี้เกียจก็คือขี้เกียจนะฮะ <laughs> ไม่ต้องไปถ้าโยมบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้ โอนมาให้อาตมาสิโยม
แม่ถ้าจะเอาฮาขนาดนี้ เปิดคณะเลยไหมครับท่านพระมหาไพรวัลย์ ติดตามดราม่าร้อน Hashtag ฮิตได้ที่ Top Hashtag